พบกันอีกคลิปครับเนี่ยมาติดๆกันเลยครับ3 คันเมื่อกี้ไปแล้วคันหนึ่งนะครับ หลงเหมือนกันครับ นี่ก็หลงครับ หลงหล่อๆเลยครับอันนี้ นี่คันนี้ก็รถคนดังนะครับ ที่ท็อปแท็บไปรีวิวไว้นะครับรถพี่ติ๊ดครับ นี่นะครับ ติ๊ดลูกเตี่ย นี่นะครับ นี่ครับ หล่อๆเลยครับ ดำหมดแล้วครับ โอเคครับ หล่อๆสวยๆเลยครับ แมคโครก็เกลี่ยต่อครับ ฝากติดตามด้วยครับช่องแสบถ่ายทั่วครับสวัสดีครับ